นะครับ เป็นบรรยากาศที่ดูแล้วก็ สดชื่นครับ อันนี้คือ แนวธรรมชาติเลยนะครับ นี่ผมให้ดูนะฮะ มีน้ำไหลมานะฮะแล้วก็ผ่าน นี่บรรยากาศครับ ไหลมาแล้วก็ ไหลไปนะครับ เด็กก็เล่นน้ำครับ ฝั่งด้านนี้ก็มีนะครับ เป็นบรรยากาศที่ของจังหวัดบุรีรัมย์นะ นี่นะฮะ นี่เด็กเล่นน้ำนะครับ นะไม่รู้ว่าหลายๆท่านอาจจะไม่ได้อยู่บริเวณนี้นะ เล่นน้ำได้นะครับ ก็จะเป็น บรรยากาศที่สบายๆเนาะนะครับ มาพักกันได้นะที่บุรีรัมย์นะครับ หลายท่านอาจจะมาเที่ยว ก็แวะเข้ามานะครับ ธรรมชาติก็จะเป็นข้างๆก็จะเป็นทุ่งนาครับ นี่ฮะ นี่น้ำ อู้ นี่ฮะ
เจ็บ
แล้วก็จะมีนี่บริเวณนี้ครับ ก็จะเป็นน้ำตกครับ น้ำตกนะครับ นี่ แต่ปัญหาคือมีเสียงเพลงครับ <laughs> กลัวติดลิขสิทธิ์ครับ ไม่ว่ากันเนาะอย่าติดลิขสิทธิ์ก็แล้วกันนะครับ นี่ก็จะมีไหนเห็ดอยู่ไหน นะมีเห็ดด้วยเดี๋ยวเขาบอกว่ามีเห็ดด้วยนะครับ โน่นนะฮะ มีเห็ดเห็ดนี้น่ากินได้ ปัญหาเลยฮะ นี่ฮะ แถวนี้ก็จะมีปลานะครับมีปลานะครับ นี่ปลาครับ นี่ปลาครับ ดูปลาดู จริงๆตรงนี้มันจะเป็นเนี่ยฮะ โอ้ปลาเยอะเลยครับ เนี่ยครับ โอ้มีมุมสวยๆอยู่ฝั่งนู้นนะครับ อันนี้บุรีรัมย์นะครับ ที่เที่ยวนะครับ แล้วก็จะมีเรือด้วย อันนั้นมีเสียงเพลงเนี่ยเลยครับ เดี๋ยวผมพาไปดู นะครับฝั่งด้านนี้ดีกว่าเนาะนะครับ กับบรรยากาศ นี่ฮะ บรรยากาศก็ ธรรมชาตินะผมบอกเลยเนี่ย โน่นฮะ นี่ก็มาเที่ยวนะครับน่าจะเป็นช่วงเย็นๆบ่ายๆนะฮะน่าจะเป็นบรรยากาศที่ น่าจะ ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำนะครับ มาเที่ยวกันได้ที่บุรีรัมย์นะผมถ่ายทอดสดแค่นี้เนาะขอบคุณครับทุกท่านที่ รับชมกันแล้วกันครับ